มาทำให้สมองโล่งด้วยการจดบันทึกแบบ Brain Dump กันค่ะ วันนี้ครูเนยเอาเทคนิคเรื่องของการจดบันทึกแบบ bujo มาฝากทุกคนกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่เนยจะเขียนนะก็คือการเขียน Brain Dump นั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองมีอะไรที่คิดเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องเอาออกมาสะสางบ้าง หลายคนที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะว่า Brain Dump เนี่ยคืออะไร Brain Dump เนี่ยมันเหมือนเป็นการถ่ายข้อมูลที่เป็นสิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวออกมาในรูปของตัวอักษรนั่นเองค่ะทำไมถึงจะต้องใช้ Brain Dump รู้ไหมคะ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยสมองของเราก็ช่างจดช่างจำค่ะ อะไรที่ผ่านตาเข้ามาหรือว่า pop up เข้ามาในหัว สมองของเราก็จะเก็บข้อมูลต่างๆไว้หมด ทีเนี้ยในแต่ละวันเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดแค่เรื่องเดียวสิคะ เราคิดทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวเรื่องช้อปปิ้งเรื่องเป้าหมายชีวิต เรื่องเยอะแยะมากมายที่ทำให้เราเนี่ยคิดแบบเยอะมากจนทำให้บางครั้งเนี่ยสมองของเราก็เกิดอาการตัน คิดงานไม่ออก คิดคอนเทนต์ไม่ออก คิดไอเดียอะไรก็ไม่ออกนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการที่เราเนี่ยจะต้องเขียน Brain Dump นั่นเองค่ะ Brain Dump นะคะจะช่วยให้สมองที่ทำงานหนักๆเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเหมือนเราได้ถ่ายโอนชุดความคิดต่างๆ ที่มันมีอยู่ในหัวนะคะ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยการจดบันทึกค่ะ และถามว่า Brain Dump นั้นเนี่ยนะคะจะเหมาะกับใคร Brain Dump เนี่ยเหมาะกับคนที่กำลังมีปัญหาหรือรู้สึกว่าคิดงานไม่ออกนะคะ หรือว่ารู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่แฮปปี้สับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงเต็มไปหมดค่ะ เนยแนะนำนะคะ ให้ทุกคนไปเขียน Brain Dump เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการเขียน reflection นั่นเองค่ะ พอถึงสิ้นเดือนนะคะ เนยมักจะทำตัว reflect ว่า 3 สิ่งที่ฉันแบบรักมากๆเลยนะคะ กับเดือนนี้คืออะไรนะคะ มีอะไรที่เดือนนี้เรารู้สึกประทับใจนะคะ เนยก็จะเขียนไว้ทั้งหมด 3 ข้อนั่นเองค่ะ ต่อไปที่เนยเขียนก็คือ I'm looking forward to ฉันเนี่ยตั้งตารอคอยหรือฉันอยากให้มันเกิดขึ้นอะไรกับฉันในเดือนหน้านั่นเองค่ะ สิ่งนี้เวลาที่เราตั้งคำถามมันจะช่วยให้เราเหมือนมีปักหมุดไว้ว่า เดือนหน้าเนี่ยฉันจะทำอะไรนะ เพื่อให้ฉันเนี่ยประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ฉันอยากจะไปให้ถึง เหมือนกับการแบ่งเป็นเป้าหมายเล็กๆ ย่อยๆ เป็น sprint sprint นั่นเองนะคะ และอันสุดท้ายก็คือ my small win this month นั่นเองค่ะ เดือนนี้มีอะไรเจ๋งๆ ที่ฉันได้ทำลงไปแล้วสำเร็จไปแล้วบ้างค่ะ ไอตัวการเขียน small win เนี้ยจะช่วยให้เราเป็นคนที่แบบแฮปปี้มากขึ้นค่ะ เราจะรู้สึกว่าในแต่ละวันแต่ละเดือนของเราเนี่ยเราก็ได้ทำอะไรสำเร็จไปเยอะเหมือนกันนะ มันทำให้เรามีกำลังใจที่จะ move on ต่อไปในเดือนถัดไปนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการเขียน Brain Dump แล้วก็ทำ Reflect ของแต่ละเดือนนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ส่วนสไตล์ในการตกแต่งวันนี้นะคะ เนยจะเลือกเป็นธีมสีขาว สีฟ้าเป็นฟ้าแบบฟ้าพาสเทลหม่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาตัวสติกเกอร์นะคะ พร้อมกับวาชีเทปที่เข้าธีมกันเนี่ยมาตกแต่งนั่นเองค่ะ เพื่อให้รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ผ่อนคลายกับการจดบันทึกค่ะสำหรับคนที่ชอบจดบันทึกนะคะ เนยก็แนะนำนะว่าอยากให้ลองเขียนตัว Brain Dump ดูนะคะ มันจะช่วยขจัดขยะรกสมองของเราเหมือนเคลียร์ memory ที่มันใกล้จะเต็มนะคะ มันก็ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าเทคนิคการจดบันทึกวันนี้ที่เนยเอามาฝากทุกคนกันจะมีประโยชน์นะคะ ใครชอบคอนเทนต์สาระดีๆเกี่ยวกับการจดบันทึก ชอบการเขียน bullet journal ติดตามเนยไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเนยจะแนะนำเทคนิคดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆกันอีกค่ะ วันนี้เนยไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรกันบ้าง วันนี้เนยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ